สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำ deck Guardian of the Galaxy ครับ เป็น deck สไตล์ กึ่งๆ จะ mid-range เกือบจะ control นะ มันตั้งบอร์ดต้นเกมนิดหน่อยแล้วก็ไปเก่งช่วงกลางเกมกับ Adam Warlock ครับ เป็น deck buff board อะ buff เพื่อนเรื่อยๆนะจาก Adam Warlock ยิ่งเราชนะเยอะยิ่ง buff เยอะครับ ก็ decklist ก็จะประมาณนี้ผมใส่ Mantis กับ Rocket Raccoon เนี่ยพวกตัวหลักเนี่ยผมใส่ 4 อยู่ละ แต่ว่า Gladiator ที่ผมใส่มาแค่เอามาช่วยช่วงกลางเกมก็เลยใส่แค่ 2 นะ แล้วก็ Drax 4 ตัว Adam Warlock 4 ตัวครับ Star-Lord ใส่แค่ 2 ก็พอนะ Yondu ใส่ไปเลย 4 ครับ อัดไป เพราะว่าถ้าเรายื้อถึง late game เราอยากได้ Yondu เก่งๆนะ แล้วก็ผมจะเล่นเป็นเสริมช่วงต้นเกมด้วยครับ ด้วยการใส่ Yellow Jacket เข้ามาทำให้ช่วงต้นเกมเราสามารถปั๊ม Yellow Jacket มาช่วยบอร์ดได้ครับ ใส่ Spider Woman มาครับ ใส่เพิ่มก็ได้ Spider Woman เป็น 4 ตัวไปเลย เพื่อเอามาเสริม Yellow Jacket ให้เรามีบอร์ดช่วงกลางเกม ต้นเกมได้ดีขึ้น แล้วก็เป็น Iron Monger กับชุดเกราะ Extremis ของ Iron Man ครับ ที่จะมาช่วยเสริมตรงนี้เช่นกัน ทำให้บางทีเรา gank Guardian ไม่ขึ้น เราสามารถปั๊ม Yellow Jacket ช่วยไปก่อนได้ แล้วค่อยรอ gank Guardian มาตอนที่ตังเราเยอะนะ จะเล่นประมาณนี้ ใส่เจาะเกาะได้ครับ ประมาณนี้ครับ decklist เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเลยดีกว่า มาครับ Guardian of the Galaxy เปิด Ghost แหละนะ ได้ Mantis มาก็ ใช้ได้อยู่ ผมว่าเราต้องการตัวอื่นๆสักหนึ่งตัวเอามายืน ตัวเดียว โอเคครับชนะแบบเนี้ย เขาเอาเงินไปโลเหรอ หรือเอาเงินไปโลเลยเหรอ คนที่เริ่มมาแล้วเอาเงินไป roll นี่แสดงว่าเขาจะเล่น Yellow Jacket นะ ใช่ไหม ไม่งั้นเขาไม่น่ารีบ roll ขนาดนั้น เขาน่าต้องการ Yellow Jacket มากๆ คือผมต้องขอบอกก่อนนะว่า comp Guardian of the Galaxy เนี่ยเป็น comp หนึ่งที่เล่นสนุกนะ แต่ว่ามันจะไปแพ้ทาง Yellow Jacket เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า Yellow Jacket เขามาไวมากๆอ่ะ จะสู้ยาก โห ทำไมทีมคนนี้เขาโหดจังอะ นี่ทีมเขาโหดมากเลยนะ ต้องกั้นใจ up level อะ เพื่อเอาเกาะ กั้นใจอัพมาเพื่อเอาเกาะตัวนี้นะ แล้วก็เราจะได้เล่นง่ายๆด้วยใน turn หน้า turn หน้าเราจะ roll หา Adam Warlock แล้วก็หาแก๊ง Guardian มาเสริมทัพ โอ้โห 11 ชนะครับ สวยงาม ชนะได้ในราวที่เรา up level นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะ ในราวที่เราไม่ได้เล่น tempo แต่เราเอาเงินไป up level เนี่ยเราเวล4แล้ว เพราะงั้นเราต้อง roll ครับ Adam Warlock มาแล้ว ผมชอบตัวนี้ มันแข็งดี ชอบที่ความแข็งของมันนะ แน่นดี War Machine ก็ลุ้นให้ชนะครับ การที่เรามีอดัมวอลล็อกเนี่ย ต้องลุ้นให้เราชนะเรื่อยๆ ทีมเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าเราชนะ เราเจอกับใครอ่ะ คนนี้เล่นการเดียนเหมือนกันเหรอ ว้าว มีการเดียนตัวเดียว เล่นเยลโลแจ็คเก็ตนั่นแหละ โอ้แมนติสตายเร็วครับ ไม่ค่อยดีเลย โดน damage แต่ยังไม่เยอะมากครับ เขาแค่ดาวเดียว เจอคนที่แพ้ไปแล้วนะ เด็กซ์มา ว้าว ล็อกไว้ก่อนเลย แต่น่าเสียดายที่ว่าอดัมวอลล็อกเรายังดาวเดียวอยู่ ถ้าอดัมวอลล็อกเราเป็น2ดาวเราราวนี้เราน่าจะสบายมากๆ เพราะเราเจอคนที่แพ้ไปแล้ว ทีมเขาจะไม่ได้อัปเดตอะ โห เราต้องเจอที่หนึ่งเลยเหรอเนี่ย ขอไม่ตายได้ไหมอะ ที่หนึ่งเขาเล่นอะไรครับ ทอนะ แล็กนาล็อก เอ้ย ไม่แล็กนาล็อกเป็นเฮล่าสิ น่าจะพอได้อยู่ ทีมเราตอนนี้ก็ ไม่ได้อ่อนนะ ทีมเราตอนนี้ค่อนข้างจะดีเลย turn หน้าผมจะซื้อ2ตัวนี้เก็บไว้ เราจะเริ่มหาสตาร์ลอร์ดละ สตาร์ลอร์ดจะมาลงแทน War Machine ได้ คนนี้เล่นแอสการ์ด โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว ไม่นะ <laughs> ร้านเขาเวล4ครับ โชคดี ถ้าร้านเขาเวล5นี่เราแพ้แล้วนะเมื่อกี้ ต้องถือว่าโชคดีครับ เป็นโชคดีของเรา สตาร์ลอร์ดมาแล้วครับ ผมชอบการใส่เจาะเกาะให้แดร็กนะ คือแดกก็จะแบบแน่นๆไปเลย แดกตีเจาะเกาะเข้าทุกตัว ไม่งั้นเราจะมาติดเกาะไอ้ตัวเนี้ย เราตีมาก็ได้บัฟครับ สวยงาม อันนี้ทำให้แดกเก่งกว่า โอ้ไม่มียอนดู แดกแบกครับผม <laughs> ต้องการยอนดูแล้วครับ จุดนี้ โอ้ยอนดูไม่มา โอ้ยอนดูไม่มาครับผม ของเขาเป็นเฮล่าสินะ ตัวนี้เราอ่อนมากอะถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นยอนดูนี่เราจะสบายเลยแหละ เสียดายครับที่ยอนดูไม่มา โอ้โห ไม่ไหวครับผม โอเคครับ ก็ เขามาแรงมากนะ ตัวนี้ <laughs> Destroyer ก็ comp Guardian ก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ถ้าสมบูรณ์หน่อยก็จะมียอนดูด้วยนะ หลักๆแล้ว comp ได้ประมาณนี้ครับ ก็คือชนะเน้นชนะไปเรื่อยๆ แล้วก็ buff ไปเรื่อยๆ เอา buff จากอดัมวอลล็อก buff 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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงสตาร์ลอร์ด แล้วก็จะมียอนดูเป็นตัว late game ของ deck นี้ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็น deck อะไรหรือว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรในเกม Marvel Duel รอติดตามชมกัน วันนี้คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ